วันนี้ ป้าวอน
เออพุ่นน่ะฮัลโหลเอาไป
<laughs> นี่ป้าวอนลุงคนอยู่บ้านฝนตก เลี้ยงหลานเลี้ยงมะนาวกับไอ้เก็บภูมิ
เก็บเห็ดตามมะนาวพุ่นน่ะ
เห็นไหมห้อย นี่อ่ะเร็วเร็วเร็ว ป้าวอนเลี้ยงหลานสองคนวันนี้พ่อแม่เข้าไปธุระ
บ่หลับบ่นอน
อืม
อันนั้นนะไอ้นั่งบ่นั่งชุมเสาบ่
ยุ่งยุ่ง
ต้นเลนบ่อ่ะ อ่ะ
ไปอีน่ะเหินไป
อ่ะเข้าไปเข้าไปเอาตีนเข้าไปต้นเลนบ่
อืม หลานสองคนอันนี้ก็มะนาวเมืองนี่
คน
เลี้ยงกระปิด
นี่มึงแม่
ฮัน
มึงแม่เข้าละอ่ะนั่งลง เอออ่ะ
เข้าซาไปวัด <laughs> ความดื้อ
ต้นเลนมันก็ ต้นเลน
เอาทึกนี่
ต้นเลนต้นเลนหนาวเพียต้นเลนต้นเลนเอ้ยยา
ทึกหน้าละนั่น อยู่ไกลพี่ ตายละ
เอ้ยยา เอ้ยยา พอ
งานตัวใจ เนาะ
พอ
แล้วก็ทายทาย
น่ะบ่พอได้นะ น่ะก็ไทยโฮมมาเก็บเนี่ย
มันอยู่พี่มันอยู่พี่
ต้นเลน
อืมพี่ทึก
ต้นเลนต้นเลนต้นเลน
อืม
ตึงพอเจ็บขาโอ้
มันยังเฮ็ดดอก
พอ พอแล้วพอแล้วอ๋อพอแล้ว
เอาหนาวได้เอาหนาวอยู่คนได้ หันให้มันละฟ้าฟ้าฟ้า พอแล้วพอแล้ว
หน้าไว้บางคนคนไทยก่อน ต้นเล่นตึม ต้นเล่น
จันเล่นจมตายละ
เดี๋ยววันกำเอาวันนี้วันกำ ต้นเล่น
ยานแล้ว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 
พอพอ
พอ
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 พอ ยิ้มสนุกคนกันยิ้มสนุกคนกันโอเคได้
เก็บมีไฟกันแล้ว
ยิ้มไม่ฝ่ายกันแล้ว
โอ้ยได้ละหนาวหัก
ป้าหนาวไปได้แหละหนาวใหญ่แล้ว
<coughs> หนาวใหญ่หลาย
โปด นั่นลิ้นนั่นแล้วเนี่ย
มา เอาทุกคนพี่ หนาวก็จะขี่
บอลิ้นบอลิ้นเอ้ยดื้อเอาไว้ เพื่อนพี่มาลิ้นพี่มา
ไป
ลิ้นพี่มา ดื้อกาย
มาไว้ละล้านสองตัวกำลังดื้อกำลังให้
กระโดดตบไปค่ะน้องกระโดดตบไปเก็บกระโดดตบดูกระโดดตบดูเอากำลังกายมามากระโดดตบให้ทุกคนเบิ่งเลยเร็วๆกระโดดตบกันเห็นด่ะเห็นด่ะกระโดดตบกัน เออนั่นแหละกระโดดตึ้ง
โอ้โต
เอาละ
เอาละลิ้นซาละ เนาะทรงเหี่ยวเฮ้ยตกไปเนาะไปเนี่ยเอาละ
เอาละมา
เนาะ
ไปแกะลิ้นหนาวเอาไว้เอาไว้เอาไว้แบ่งให้ ไว้
เข้าไปเอาเลย ไป
นั่น แบ่งง่ายลงหันก็ตายละทับกีฬามันมันละหัน เอาละ นี่มาถ่าย
เนาะเนาะ
เก็บ เอาละ
เนาะ
เอาละ เก็บใส่เลยเก็บใส่เลยเอาใส่ซาเลย
เก็บซาเลย
ไอ้เก็บใส่มันเดิม
เออมันจะไปอยู่ขึ้นรถนะคุณน่ะ
เอาไปบื้น
มื่นให้น่ะเออ
บื้น
วันนี้ไปอยู่บนมือ
ไอ้เก็บใส่กันแล้ว
มื่นไกลหนาวหรือไกล
น้องไก่เนาะ
น่ะกำลังจะลอยกันน่ะ
มึงไหม เก็บตอนนี้ใส่กันเร็ว
เดินไปรถมันนะ ตึ้งตึ้งตึ้งนั่น
บืนหันถอยหลังหันบืนเลยบืนเลยบืนไม่ให้มันหนาวเลย บืนอุ้ยอุ้ยอุ้ยยา หันเอ๊ะ ของดื้อเขามาเก็บมึงนี่ หันไปละ บืน
ไปมันดาวด้วยกับน้อง นี่
หัน บืน
มันตกอากาศเย็นสบายวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เย็นสบาย
หันคนไปพุ่นอ่ะ นี่น่ะ
มืดฟ้าหมดฝนเลยเนี่ย
พอคนส่ง
มันไปยังไปยังไป จะไปยัง
นั่นไหล เอาเก็บเศร้าเก็บเศร้า
ฮะ บ่ไปบ่ไปนี่ ลงไปยัง
บอลง
หัน มันเบื่อหรอ
เอาเก็บเครื่องซะนี่ก่อนเก็บซะนี่ ที่ไปไหน
เอาแล้ว
จางคือกับบลา
ลาก
ฮะ
เอิน
บืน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 บายบายเลยบายบายลุงคนเลยบืน
ตายแล้ว
บืน บืนบายบายลุงคนเลยเออ
กินมีไฟก่อน
บายบายไหม
กินมีไฟกันแล้วกินมีไฟ
กินมีไฟกันแล้วกินมีไฟกัน
กินมีไฟกินมีไฟ
กินมีไฟกัน นี่
เฮ้ยแน่สุดยอดเลย กินมีไฟก็ได้
โอเคกันโอเคสรุปคนเนาะโอเคบอกโอเคป่ะ
โอเค โอเคอืม
โอเค บืน
มาอยู่ซะละมาอยู่แต่บ้านนี่แหละไอ้ห้อยน่ะตายแล้ว
อ๋อ พอแล้ว บืนตึ้มแม่บอกก่อนมันบืนตึ้มแม่ บืนตึ้มบ่ บืน
อืม
อ่ะบืน บืน บืนอุ้ยยอม เอออ่ะอ่ะบืน
อืม มะนาวใหญ่แล้วนางคำพูแล้วเหลือแต่ไอ้ห้อยเนี่ยมันน่าดื้อนี่
บืนอุ้ยอ่ะ
ปากปากเตย เนี่ยเขาดอกเขาดอกปากมันดอกเขาดอก ปากกว้างพอมา
บืนอุ้ยอ่ะ
อืม
ไข่เอาป้างมาไข่เอานอลินไก่ลินอุ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยอันนั่งร้องบืนตึมหนาพอแหละ เออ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 เอ้ย
เออแตกอ่ะ
ย่า อุ้ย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  มึงแม่ความดื้อน่ะ เฮ้ยเจ็บ
ตาเต้น
อุ้ยหืม หืม
เอาละ
หืม เอ้ย เก็บ
ปะทีกับบ้านแล้วดูพี่
หืม
ปะทีกับนั่งอยู่บ้านย่าแล้วดู
เป็นประมาณ
เห็นไหม พอเข้าร้าน
จืดมักแตง นายบุกินแล้ว
เออกินข้าวซะ
เอา
หืม
เอาน่ะ เอาไอ้กินผู้เดียวเอาไปกินผู้เดียว เอาน้ำเอาเข้าใส่เลย
นี่น้ำเข้าแล้วแซ่บแล้วฮัน
ไอ้จำเลย
กับข้าวเด้อโอ
สดนะ สดนิดเดียวนะสดไล่นะ สดนิดเดียวพอพอ
โอ้โห
ฟังเสียง
แซ่บบ่
คนกินเป็น
เข้าใส่แดกเข้าใส่เข้าบำเข้าเด้อโอนี่แน่ข้ายาวหมดพุ่นเลย
กินเป็น
ดอกฟังเสียงมันสดน้ำแกงนั่งดีๆไอ้นั่งดีๆ
อืม นั่งดีๆอ่า
นั่งดีๆ
อันดับสดก่อน ฮันนาพีดีโอ ฮันนาเพื่อนลุงคนเมืองไดสดแกง โอ้โหอร่อยจัดเลยนี่เห็นอ่ะ
เอานี่มอกองเลยคุณน่ะมันมาเก็บนะ
ฮาท่อก็
ฟังเสียงไหม
เสียง <laughs> เอาเข้าใส่ก่อนเก็บ เข้าใส่ก่อน
มากิน เอาสดน้ำแกงสดน้ำแกงเออ
เป็นมอมอ
ฟังเสียงคนหนึ่ง
<laughs> เก่งบ่อยห้อยบองมึงใหญ่
เออ
อ่า
สิสิ
ห้อยสดน้ำแกงแต่มันนี่ก็เก็บแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีกคน
ตีนพืชแล้วหัน
ไอ้อ่ะอ่ะสด
ว่าโธ่
กับข้างนี้ข้างนี้บัฒนัดกับข้าง
<laughs>
ค่อยเป็นไอ
ไอ้เจ้าไอ้ ปะโถอีกกลมจุบเลย
ไอ
เอาสดน้ำแกงไหมเอาสดเนี่ย
เสร็จแกงแล้ว
อ๋อเห็นเพิดเพนล้น
น่ะ
เปียกอืม
ทางมันไอเก็บ
สดน้ำแกงซะมากินข้าวก็สดน้ำแกงซะเอา
อืม
เพราะมันเป็นหัน อ่าเด้
อ่า เนาะอ่าเด้อ
เออ
หืม
อิ่มแหละ บ่กินน่ะมันน่ากินข้าวอิ่ม
ยิ้มมันไม่ยาก
บะอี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 
จะไปใส่น้ำแกงไหมเจ้าน่ะเข้าใส่
ไอเอ็ม
บ่อิ่ม มามาเอาบ่วงมา
อืม
บ่กินมีเพื่อกินจากคน
อืม
มามากินแล้วสดน้ำแกงแล้วประวันที่เก็บแล้ว
อืม
หิมา
ไป
หิมาหิมา มาเอาบ่วงมาไว้มา ไอ้กินละกิน
เขาถามบ่มาสดน้ำแกง
เสียงสดน้ำแกง ดอก
ต้มจืดมักแตง
ดอก อืม อ่ะ เด้อมันเป็นมือแว่ไปซะบ่แม่